วิธีดูแลรักษาทำความสะอาดระบบสืบพันธุ์เพศชาย
สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ของแต่ละเพศกันแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือการดูแลรักษาความสะอาดของอวัยวะเพศค่ะ เดี๋ยวพี่จะให้พี่อู๋มาอธิบายวิธีการดูแลรักษาความสะอาดอวัยวะเพศชายกันนะคะ
สวัสดีพี่ดรีมและน้องๆทุกคนนะครับ กลับมาเจอพี่กันอีกแล้วนะ เดี๋ยวพี่จะสอนน้องๆผู้ชายทุกคนมาทำความรู้จักกับวิธีการดูแลรักษาความสะอาดอวัยวะเพศที่ถูกต้องให้นะครับ อย่างแรกเลย เราควรทำความสะอาดอวัยวะเพศวันละ2ครั้ง เช้าเย็นด้วยน้ำและสบู่ บริเวณคอหยักและใต้หนังหุ้มปลายองคชาตเป็นส่วนที่ต้องทำความสะอาดเป็นพิเศษทุกครั้งที่อาบน้ำ ต้องปลิ้นหนังหุ้มปลายออกมาเพื่อทำความสะอาดชำระคราบไคลที่หมักหมมอยู่ภายใต้หนังหุ้มปลายออก หรือที่เรียกว่าขี้เปียก หลังทำความสะอาดเสร็จแล้ว ควรซับด้วยผ้าฝ้าย และตากผ้าให้แห้ง เพื่อไม่ให้อับชื้น ปัสสาวะควรถ่ายจนหมดจะได้ไม่หมักหมม ซึ่งจะก่อให้เกิดการติดเชื้อต่างๆได้ การแต่งกายที่ถูกต้อง ไม่ควรนุ่งกางเกงในที่รัดแน่นเกินไป หรือว่าเปียกชื้น ควรเลือกกางเกงในที่ตัดเย็บด้วยเนื้อผ้าที่สามารถระบายอากาศได้ดี ต้องเปลี่ยนกางเกงในทุกวัน โดยเฉพาะกางเกงในที่เปียกน้ำปัสสาวะ ไม่ควรนำกลับมาใส่ซ้ำ หากยังไม่ได้ทำความสะอาด ไม่ใช้กางเกงใน กางเกง ผ้าเช็ดตัว ปะปนกับคู่อื่น เพราะเขาอาจจะมีโรคติดต่อหรือโรคผิวหนัง ซึ่งจะทำให้เราติดเชื้อได้ ควรออกกำลังกายเป็นประจำเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง อีกอย่างหนึ่ง เราควรรับประทานอาหารให้ครบทั้ง5หมู่ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บป่วยง่าย และยังช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่เพียงพอในแต่ละวันครับ อย่างสุดท้ายนะครับ หากเรารู้สึกว่ามีความผิดปกติเกี่ยวกับอวัยวะเพศของเรา เช่น เจ็บปวดบริเวณอวัยวะเพศ มีกลิ่น มีตุ่ม มีหนอง ให้รีบพบแพทย์หรือบอกผู้ปกครอง บอกคุณครูโดยทันทีนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีดูแลรักษาความสะอาดระบบสืบพันธุ์ของเพศชาย หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะครับ สวัสดีครับ